ก็เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆกันพอสมควรเลยนะครับ กับการประกาศรายชื่อ 14 นักวอลเลย์บอลสาวไทย ที่จะได้เดินทางไปแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 ในสนามที่ 2 ที่มาเก๊า หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรา ถูกแฟนๆจับตามองกันอย่างหนักจากผลงานของทีมที่ไม่ค่อยดีนักในสนามแรก จนทำให้ทางสมาคมต้องมีการออกมาเร่งแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน ทั้งการดึงเอาโค้ชออสกลับมาช่วยดูแลทีม หรือการให้โค้ชกิฟลงมาช่วยในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทีมสตาฟโค้ชและนักกีฬาให้มากขึ้น และที่เซอร์ไพรส์สุดๆก็คงจะเป็นภาพที่เมื่อไม่นานมานี้ ที่เราได้เห็นอดีตผู้เล่นมากประสบการณ์ของทีมชาติไทยอย่างออดูมาสิทธิรักษ์ที่ได้เข้ามาช่วยในการฝึกซ้อมของน้องๆด้วย เพื่อให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราสามารถทำผลงานในสนามที่ 2 ให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมา ทางด้านของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ก็ได้มีการออกมาประกาศรายชื่อ 14 นักตบสาวไทย ที่จะได้เดินทางไปทำการแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 ในสนามที่ 2 ที่มาเก๊า โดยทั้ง 14 คนนั้นประกอบไปด้วย ผู้เล่นตัวรับอิสระอย่างปียนุชแป้นน้อยที่เป็นตัวยืน และมีการเปลี่ยนเอาทางด้านของแบมจิราภานาหัวหนอง เข้ามาแทนสุภัตตาไพโรจน์และในตำแหน่งมิดเดิลบล็อกหรือบอลเร็ว เป็นทางด้านของกัปตันอย่างทัดดาวนึกแจ้ง และหัตถยาบำรุงสุขที่เป็นตัวยืน แต่ได้มีการเปลี่ยนเอาทิชากรบุญเลิศมาแทนทางด้านของจรัสพรบรรดาศักดิ์ส่วนในตำแหน่งบีหลังยังใช้คู่เดิม นั่นก็คือทางด้านของบีมพิมพิชยาโคกลำและโมเมธาชาสุขโสดต่อมาเป็นตำแหน่งที่คาดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆ นั่นก็คือผู้เล่นตำแหน่งหัวเสาที่ได้ทางด้านของเพียวอัจฉราพรคงยศกลับมาช่วยทีมในสนามที่ 2 นี้ พร้อมกับผู้เล่นชุดเดิมอย่างบูบิมชัชชุออน 2 วิภาวี และดลพรสินโพ แต่ได้มีการเปลี่ยนเอาทางด้านของกิติกาแก้วพิมพ์ มาแทนทางด้านของออมสินสศิภาพรและมาถึงตำแหน่งสุดท้ายนั่นก็คือตำแหน่งเซตเตอร์ที่ได้ทางด้านของนุกนิกณัฐนิชาใจแสน และเนยกนกพรแสงทอง มาเป็นคนคอยบัญชาเกมรุกในสนามที่ 2 นี้ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นตำแหน่งที่ถูกแฟนๆพูดถึง และแสดงความเป็นห่วงกันอย่างมาก จากการขาดหายไปของเซตเตอร์มือหนึ่งของไทยอย่างชมพู่พรพันธ์ที่เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บจากการแข่งขันในสนามแรกทำให้หน้าที่หลักตกเป็นของนุกนิกแทน ซึ่งก็ถือว่าเจ้าตัวยังใหม่มากกับเวทีระดับนี้ อีกทั้งก็ยังมีการเรียกเนยกนกพรที่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นดาวรุ่งที่กำลังมาแรงในตอนนี้ แถมอายุก็ยังน้อย แต่นี่ก็ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่เจ้าตัวลงสนามใหญ่แบบนี้ทำให้แฟนๆหลายคนก็แสดงความเป็นห่วงทั้งคู่ว่าจะไหวไหมเพราะทั้งสองคนก็นับว่ายังใหม่มากกับเวทีระดับชาติ ประสบการณ์ก็ยังน้อย แต่ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสทองแบบสุดๆสำหรับทั้งคู่ด้วยเช่นกัน อีกทั้งหลายๆคนก็ยังเป็นห่วงว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่สามารถลงสนามได้แบบพรพันธ์ขึ้นมาอีก มันจะไม่แย่เอาหรอ แล้วทำไมถึงเรียกหัวเสาไปตั้ง 5 คน ก็ต้องบอกเลยว่าทางด้านของโค้ชน่าจะมีการคิดมาแล้ว กับการที่ยังเรียกทางด้านของยูฟ่านนลพรติดไปในรอบนี้ด้วย ทั้งที่แฟนๆก็มองว่าเธอไม่ค่อยมีบทบาทมากนักในสนามแรก ซึ่งเหตุผลก็น่าจะมาจากการที่เธอเป็นผู้เล่นที่สามารถขยับลงมาเล่นในตำแหน่งเซตเตอร์ได้ ในกรณีที่ทางด้านของเนยและนุ้งนิกอาจจะไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาได้ ก็คาดว่าเราจะได้เห็นโค้ชส่งยูฟ่าลงไปเป็นเซตเตอร์จำเป็นนั่นเอง